กัดสายเน็ตขาดเด้ เมื่อคืนจั่งว่าบ่ได้ไลฟ์สดธรรมะให้ญาติโยมทางบ้านได้รับชมรับฟัง เช้านี้ก็ยังบ่ทันปกติ แต่ว่าบันทึก แข้วออกเล่มหนึ่งนี่ก็สำคัญเด้ เว้าเผลอบ่ได้เด้ ประโยคข้อความเปลี่ยนโลดนะ มันเขาออกเบิดปาก เขาคือเป็นนักร้องโด่งดังทั่วประเทศเนาะ อย่างอดีตนักร้อง สังข์ทอง สีใสเนาะ เทพบุตรหน้าผี <laughs> สังข์ทอง สีใส โอ้ย หมอโด่งดังมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องโทนนะ <laughs> ดัง โอ้ย บ่แม่นสิฮู้ๆ ก็เป็นนักร้องที่สามารถบันทึกเสียงอยู่ในคุกได้ ในเรือนจำได้พุ้นเด้ เพลงรักข้างกำแพง <laughs> สังข์ทอง สีใส คนเกิดมานี่ บางอย่างก็ได้พรสวรรค์ ฟ้าประทานมาให้ เว้าให้เข้าใจง่าย ที่จริงก็มีบางบทบางตอนอดีตก่อนก็เคยสร้างทำคุณงามความดี เขาก็ได้รับวิบากผลนะ แม้ยามตกระกำลำบาก ก็มีคนมาฉุดฉากลากดึงขึ้นจากความลำบากนะ แต่คนเคยทำกรรมชั่ว กรรมสิ่งบ่ดีไว้ เมื่อแม่นสิอยู่สุขสำบาย เสวยวิบากผลทางดีอยู่ มีชื่อเสียง มีแก้วแหวนเงินทอง ก็มีแนวความบ่ดีมากระชากลากลงให้ต่ำลงไป เห็นบ่ มีเงินมีทองมากมาย ก็ไปถูกจองจำอยู่ในคุกในตารางจั่งซั้นนะ กรรมมันก็มีทั้งกรรมดีกรรมชั่วนั่นล่ะ แต่ว่าบ้านเฮาเมืองเฮา คันถ้าเว้าเรื่องกรรมเพิ่นโยนไปหาแต่กรรมชั่วอย่างเดียวนั่นนะ บ่คิดว่ากรรมดีเฮ็ดให้เฮาได้มาเกิดเป็นคน มีอาการครบ 32 ประการ สติปัญญาดี เกิดมามีพ่อมีแม่ เลี้ยงดูอุ้มชูมา มีวิชาความรู้ ทำการทำงานหาเลี้ยงชีพโดยสุจริต สร้างตนเองมั่นคง มีบ้าน มีเรือน มีเงิน มีทอง ได้จับจ่ายใช้สอย เท่าทัดเทียมกับบุคคลทั่วไปนี่ก็ถือว่ากรรมดีได้ส่งผลให้เฮามาเกิด เฮามันบ่ค่อยเว้าเรื่องกรรมดี <laughs> เว้าแต่เรื่องน่าเศร้าใจ เว้าแต่เรื่องน่าหวาดเสียว เว้าแต่เรื่องน่าตกใจ เว้าเพ้อพกกันในเรื่องกรรมชั่วนั่นนะ กรรมชั่วก็เฮานี่แหล้วทำเอง ผู้ใดสิมาทำให้เฮา กรรมดีเฮานี่แหล้วทำเอง ไผสิมาทำให้เฮา บ่แม่นว่าสิผู้นั้นเอากรรมชั่วมายัดใส่มือเฮา เฮาก็สิชั่ว เป็นไปบ่ได้แบบนั้นนะ บ่แม่นว่ากรรมดีผู้นี้สิเอาของดี กรรมดีมายัดใส่มือเฮาแล้วก็สิดีอู้ฟู่ขึ้นจั่งซั้น นั่นก็เป็นไปบ่ได้นะ เฮาทำเอง แล้วก็ได้รับผลกรรมนั่นเอง กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา <laughs> กรรมต่างๆนานาที่เราทำไว้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั่นแหละ แม้แต่ไปกลด่าว่าร้ายให้ผู้อื่น ผู้ฟังเกิดความเชื่อขึ้นมา โอ้ย จารึกกรรมไว้แล้วเด้นั่นว่าซั่นซะ ยิ่งคุมื้อนี้มันยังจดจารึกกรรมดีกรรมชั่วไว้ให้คนเห็นได้ง่ายเด้ สิเขียน สิตะโกนด่าว่าท้อกันด้านหยาบๆคายๆ เวลาเกิดเรื่องขึ้นมา ก็ไปซอกค้นหาได้เบิดนั่นนะ บาดนี้ ไปเฮ็ดอิหยัง ทำอิหยังอยู่ไสนั่นนะ จดจารึกไว้ บันทึกไว้ ในเป็นวิดีโอก็ดี เป็นข้อความก็ดีนะ โอ้ ชัดเจนเลย สมัยทุกวันนี้ คนทำดีคือกันบาดเมื่อถึงคราวล่วงลับดับขันธ์ไปบาดโอ้ยเขาไป สืบเสาะหา เรื่องราวที่เคยเว้าไว้ออกรายการนั่นออกรายการนี่ รับรางวัล โล่แห่งคุณงามความดี โอ้เห็นบ่ ก็ไปเอามา ให้คนได้ชมเบิดนั่นแหละ จังว่า สมัยกูมื้อนี้บ่ต้องไปฮอดจ่ายมบาลยาก <laughs> เฮานี่แหละเป็นจ่ายมบาลให้กับเจ้าของเองนั่นน่ะ ประกาศรายชื่อเองนั่นน่ะ จังว่าอย่าประมาท อย่าประมาทในการใช้ชีวิต แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ มันมีแต่แนวสิเฮ็ดให้เฮานี่ ถลำลงไปได้ง่ายแท้เด้ ทางด้านความโมโหโกรธ เกลียดกันนี่ เฮ็ดให้เฮาไปถึงได้ง่ายคือหยังตั่วโดยปกติ มันก็มีเชื้ออยู่แล้วในหัวใจเฮานะ ก็ยังจั่งว่ามีเชื้ออยู่ในหัวใจ หัวใจเฮานี่เรื่องจิตใจนี่ เพิ่นจั่งว่าเป็นประภัสสร หมายถึงความบริสุทธิ์สะอาดสะอ้าน ใจแท้ จิตเดิมเป็นแบบนั้นนะ บ่ได้เป็นแนวอื่น บาดเมื่อมันสัมผัส สติปัญญาเฮาบ่ดีบ่รอบรู้ระลึกบ่ทัน อารมณ์กระทบเหตุการณ์ความเว้ายั่วยุ ก่อให้เกิด ถลำไปเร็วๆนะ พอใจไป ปากก็ไป กายก็ไปนะ เพิ่นเรียกว่าจิตส่งออกนอกเป็นเหตุแห่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเฮาไว้จั่งซั้น เฮาก็พิจารณาเบิ่งตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นจริงเสียเหลือเกินนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้หนึ่งบ่มีสองแล้ว ระวังดีๆนะ จั่งว่าอยู่ส่ำเฮานี่ สงบ ก็ให้มันสงบอยู่นี่อย่าสิไปแสวงหาสงบอยู่นอกกายนอกใจมันสิบ่พอนะ ให้มันสงบ ร่มเย็นอยู่ในใจเฮานี่ สว่างสงบ ให้มันเกิดอยู่ในใจเฮานี่อย่าให้มันเกิดอยู่หม้องอื่นนะ ถ้าใจเฮาสะอาดถ้าใจเฮาสะอาดสว่างสงบแล้ว อิหยังเกิดขึ้นมันก็บ่ได้เอามาเป็นปัญหาของเจ้าของดอก มันบ่เป็นปัญหาของเฮาเรื่องข้างนอก ผู้ใดสร้างอันใดก็เป็นปัญหาของเขาอันนั้นน่ะ ความฮักในโลกนี่ มันบ่มีความฮักอันใดสิบริสุทธิ์ผุดผ่องดอก บ่มี เพราะว่าในความฮักของแต่ละคนมันมีตัวตนของเฮาไปอยู่ในความฮักหั้นนะ คือฮักตัวนะ ฮักตัวเองนะ ปากสิประกาศกล่าวร้องว่าฮักจั่งซั้น ฮักจั่งซี้ ประกาศไป ในใจน่ะมันฮักเจ้าของนั่นนะ ฮักเจ้าของมันฮักแบบใด ฮักเจ้าของย้านบ่รวย ย้านบ่มีทรัพย์สินเงินทอง ย้านบ่มีของกินของใช้ ย้านบ่สมบูรณ์พูนผล มากน้อยก็ว่ากันไปแต่รายบุคคลไปนะ แต่ว่าก็อาศัยประกาศฮ้องว่าเจ้าของฮัก ที่จริงมันก็ฮักเจ้าของนั่นล่ะเป็นทุนนั่นนะ ก็ไปฮักว่าฮักอันนั้น ฮักอันนี้ ที่จริงเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเจ้าของสิได้ประสบผลสำเร็จในด้านการเป็นอยู่ของเขานั่นนะ มีแต่พระพุทธเจ้านั่น เพิ่นบ่ฮักเจ้าของ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น ถ้าเพิ่นฮักเจ้าของ ฮักตนเองมากกว่าฮักผู้อื่นนั่นบ่ เพิ่นมันสิหนีออกมาจากความสนุกสุขสำบาย จากความมีอำนาจบาดโต คับบ้านคับเมืองพุ้นเด้ พ่อเป็นพระราชา ตัวของเพิ่นก็สิขึ้นเป็นรัชทายาท สิขึ้นเถลิงราชสมบัติ อภิเษกขึ้นเป็นพระราชาอยู่แล้วนะ หนีออกมา ย้อนความฮัก ยโสธราพิมพา สนทนากันเนี่ย อาลัยอาวรณ์ก่อนสิออกไป เบิ่งลูกน้อย เบิ่งพระชายา สายตาอาลัยอาวรณ์ ถวิลห่วง นางยโสธราพิมพาถาม เสด็จพี่หมดความรักในตัวน้องแล้วหรือ นั่นนะ เพิ่นว่าจั่งใด ฮู้จักบ่ เพิ่นว่า ไม่มีเลยแม้แต่ขณะเดียว ความห่วงใยความฮักต่อพระชายาต่อกุมารลูกน้อยน่ะ สิบ่เคยหมดไปเลยแม้แต่ขณะเดียว แต่ว่าเพราะความรักความห่วงใยที่มีมากนั่นแหละ ถึงต้องออกไป ถ้าฮักห่วงใยแล้วก็อยู่นำกันอยู่จั่งซี้ สิเกิดมาภพชาติใดก็สิเป็นอยู่แบบนี้ ห่วงอยู่แบบนี้ เมื่อฮักเมื่อห่วงแล้วก็สิมาทุกข์ทนทรมานยามพลัดพรากจากกันอยู่แบบนี้ ด้วยฮักนั่นล่ะจึงออกไป มองก็เหมือนกับการเห็นแก่ตัว คือกันกับเขาโจมตีเพิ่นนั่นน่ะ สมณโคดมนี่ เป็นคนเห็นแก่ตัวนะ ลัทธิศาสนาอื่นเขาว่า ตัดช่องน้อยแต่พวกตัว หนีปัญหาออกไปนั่นนะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฮัก ฮักคนทั้งหลาย ฮักพระชายา ฮักราหุล เพิ่นก็เลยไปแสวงหาความฮักที่มันบริสุทธิ์ ฮักที่บ่ผูกพัน ฮักที่บ่ยึดติด ฮักที่บ่มีตัวตนอยู่ในความฮักหั้นนะ บ่แม่นจากไปด้วยความเกลียดชัง บ่แม่นจากไปด้วยความทะเลาะเบาะแว้ง จากไปด้วยความฮัก บางทีมันสิฝืนใจส่ำใด หมู่เจ้าคิดเบิ่งนะ มันสิฝืนใจ โอ้ย มันสิอดกลั้นส่ำใด จนไปแสวงหาพ้อความฮักที่บ่มีตัวตนเจืออยู่ในความฮักหั้นนะ 6 ปีบางทีนะ คิดเบิ่งสิอยู่ยากลำบากส่ำใด เอา ลูกพระราชา ลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ถูกเลี้ยงดูมา โอ้ย สิว่าส่ำไข่ในหินก็บ่ปานพู้นแหล้ว หมู่เจ้าสิคิด ไปนอนอยู่ในป่า นอนอยู่นำหลืบ นำผา นำถ้ำ ฝนตก ฝนลง กินก็แล้วแต่สิได้ คิดเบิ่งนี่ นี่แหละความเพื่อแสวงหาความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด บ่ปรารถนาสิ่งตอบแทนจากความฮัก หมู่เฮานี่ หวังผลประโยชน์จากความฮัก หนุ่มฮักสาว ฮักลูกฮักหลานจั่งซี้ ว่าแต่เขาเป็นสมบัติของเฮา ถ้าบอกบ่ฟังใช้บ่ได้ก็ มึงเป็นลูกกูเด้ โลดนะ คิดว่าเขาเป็นสมบัติ ว่าสิซี้ไปทางใดเขาก็สิไปทางนั้น วานไปทางใดเขาก็สิไปทางนั้นนะ มึงบ่ต้องคิดอิหยัง ไปตามกูสั่งจั่งซี้นะ เพราะว่าเป็นสมบัติเด้ แต่ว่าความฮักที่แท้จริงในพุทธศาสนาบ่เป็นทรงนั้นบาด พระพุทธเจ้าบางคนพ้อมาเลยเด้ มีความเมตตา มีความกรุณา มีมุทิตาอุเบกขา เมตตากรุณา เบิ่งคำของผู้ใหญ่ เบิ่งพิจารณาเบิ่ง ซอยผู้ใด ส่งเสริมผู้ใด บ่เป็นดังใจก็บ่ได้ไปทวงบุญคุณนะ บ่ได้ไปว่ากูซอยมึงคือบ่เฮ็ดบ่ดีแท้จั่งซี้นะ บ่แม่นจั่งซั้น บ้านเฮาเมืองเฮาตัวตนของสรรพสัตว์ทั่วโลกนี่บ่เป็นจั่งซั้น ถ้าซอยผู้ใดเขาบ่กลับมาซอยตนเด้อ รำลึกถึงบุญคุณโลดนะ บ่เป็นคือในพุทธศาสนาเด้ เคยซอยเหลือ เคยพยุงอุ้มชูผู้ใด หยิบยื่นเงินทองสร้างสถานะเขาร่ำรวยขึ้นมา บ่เห็นเจ้าของ บ่เห็นผู้สนับสนุนน่ะ หัวตายนะบาด รำลึกบุญคุณกันนะบาด โน่นนั่นนี่ไปนะบาด แบบนั้น รักของชาวโลกมันจึงรักเจือด้วยผลประโยชน์ของฝ่ายตรงข้าม มาพิจารณาเบิ่งนะ แต่ว่าเราฝึกกันอยู่คุมื้อนี้ ฝึกหาความฮักที่มันบ่มีตัวตนของเราอยู่ในความฮักหั้น มีแต่ความปรารถนาดีต่อผู้คนอื่น บ่ได้คิดว่าเขาสิซ้ำเติมข้ามเกินล่วงล้ำกำเฮาปานใด เฮาก็บ่ได้คิดนั่นนะ ขอแต่เฮาหยิบยื่นโอกาสสนับสนุนส่งเสริมได้ เมื่อมองเห็นความสงสารความทุกข์ยากของเขาแล้วนะ เป็นจั่งซั้นเด้ เห็นบ่ ความฮักของชาวโลก เห็นบ่ มีเด็กน้อยยากจนจั่งซี้ สื่อหน่วยงานช่องใดช่องหนึ่งนำประวัติ เปิดรับบริจาค ได้เงินมาบาด ตรวจสอบการใช้เงินอีก สิไปซื้อโทรศัพท์ ซื้อนั่นมื้อนี้ก็ด่ากันอีกก็ปานนั้นนะ บ่แม่นธรรมดาเด้นะ หาว่าใช้เงินบ่เป็นไปตามที่อันนั้นอีกแล้ว นั่นฮักมันเป็นแบบนั้น ฮักชาวโลก แต่ว่าฮักในทางพุทธศาสนาบ่มีแล้ว พระพุทธเจ้าบ่ได้ไปนำรำลึกคุณกับเทวทัตเด้ บ่มีนะ <laughs> ลอบฆ่าเพิ่นครั้งแล้วครั้งเล่าจั่งซี้ มันบ่ได้เคยคิดนั่นนะ เบิ่งบาดนี้ ผู้สำนึกบุญคุณ ผู้ถูกสอนมาด้วยระบบฮักผู้อื่นมากกว่าตนบาดนี้ เห็นบ่ ถ้าฮักผู้อื่นมากกว่าตนได้นะ เป็นความฮักที่เยี่ยมที่สุดในโลกแล้วว่าซั่นซะ ถ้าสังคมโลก คนในโลกนี่ เป็นล้านๆหัวใจนี่ ลองฮักผู้อื่นมากกว่าฮักตน บางทีบ่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน บ่มีดอก เห็นบ่ พิจารณาเบิ่ง พระสารีบุตรนั่นเพิ่นถูกสอนถูกอบรมมา แม้แต่ข้าวสามทัพพี โสติ แม้แต่ข้าวสามทัพพี ใส่บาตรให้ เพิ่นยังระลึกถึงคุณนั้นได้ คิดเบิ่ง มันบ่ได้มีผลประโยชน์อยู่ในหั้น เฮาบัด โอ้ย เพิ่นอยากได้แต่ผลประโยชน์ คุมื้อแฮ่งผลประโยชน์ยังชัดเจน ถ้าไปบริจาคนั่น ถ้าไปทำนั่นทำนี่ ส่งงานสังคมสงเคราะห์แหน่ เอามาสร้างเป็นโปรไฟล์ ให้เครดิตกับเจ้าของบาด เห็นบ่ ประกาศ หลวงปู่ชาเพิ่นยังว่า เฮ็ดดีนั่น คนบ่ฮู้มันก็ดี คนฮู้มันก็ดี แต่ว่าการเฮ็ดดีของคนทุกมื้อนี่ จักมันสิดีส่ำใด คงหวังผลประโยชน์ เอาความดีที่ตนเองทำมาประกาศเพื่อยกสถานะความดีของเจ้าของให้สังคมโลก ให้ผู้อื่นรู้จัก จั่งซี้นะ มันได้ดีบ่บริสุทธิ์ติล่ะบาด เป็นแบบนั้น ในทางโลกเป็นแบบนั้น แต่ว่าในทางธรรมบ่มีดอก แบบนั้น ถ้ามันเข้าถึงแล้วเด้ ถ้าเข้าถึงธรรมแล้ว หัวใจประกอบไปด้วยธรรมแล้วนั้น ห่วย มันบ่มีคนดีคนชั่วเด้ มันบ่มีคนฮ้ายคนเลวเด้ ถ้าไปเห็นเขาทำบ่ดี ทำความเลว ชั่วช้าลามก ก็บ่ได้เห็นแบบนั้นเด้ ถ้าหัวใจเป็นธรรมแล้ว เห็นแต่ความไม่รู้ เห็นแต่ความหลง นะ เห็นแต่ความบ่ฮู้ เห็นแต่ความหลงของเขาเหล่านั้น ก็จึงเกิดสงสาร สงสารจะฉุดกระชากลากดึงขึ้นมา เพิ่นจึงเปรียบว่าเหมือนกับนายสารถี ขนผ่องถ่ายสัตว์ทั้งหลายข้ามพ้นบ่วงน้ำโอฆะอันใหญ่หลวงนี่ได้ เป็นแบบนั้น ในทางพุทธศาสนา อ้าว เว้าให้ฟัง